ความสุขนะครับ อีกอย่างหนึ่งของผมนะ นี่ครับ นาข้าว คือ ทุกอย่างนะครับ ก็ต้องใช้ความพยายามนะครับ ไม่ใช่ว่า จะสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ แบบ ฉับพลันทันใดนะครับ ทุกอย่างก็ต้องมีเหตุผลนะครับ แล้วก็มีต้องใช้ความพยายามนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆนะครับ อย่าทิ้งความพยายามนะครับ ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดนะครับเพื่อนๆ ผมก็พยายามอยู่ทุกวันนะ พยายามปรับปรุงตัวเองนะครับ พยายาม อะไรที่ไม่ดีนะครับ มีข้อติชมหรือ การงานใดๆนะครับ ที่ เราต้องปรับปรุงครับตัวเองเราก็ต้องปรับปรุง นะครับ เราก็ช่วยให้ ทุกคนและเพื่อนๆนะครับ ได้มีพลังบวกนะครับ ต่อไปนะครับ เพื่อนๆ อย่าท้อนะครับเพื่อนๆ คือคนเรา ถ้าเรามีความพยายามนะครับ ก็จะถึงเป้าหมายสักวันหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็มาให้กำลังใจเพื่อนๆนะ สู้ๆ <laughs> นี่ครับ ความสุขของผมอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ อยู่ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะ ทำเฉพาะการเกษตรหรือว่า จะต้องเป็นการเกษตรทำนาข้าวทำไร่ทำสวนเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ เราก็ต้อง แบ่งเฉลี่ยนะครับ ไปทุกอย่างนะครับ แบ่งสรรปันส่วน แบ่งสรรเวลาแบ่งสรรความสุขนะครับ จัดระเบียบ ให้ตัวเองสามารถทำได้ทำให้พอดีกับตัวเองนะครับ ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ มองมุมใหม่ก็เป็นช่องหนึ่งนะครับ ที่ ให้กำลังใจส่งเสริมเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้มีพลังบวก มีพลังชีวิตที่ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มองมุมใหม่กับPrasertTh ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ มีความสุขได้อยู่ท่ามกลาง ทุ่งนา นะครับเพื่อนๆตรงนี้ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ